ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับน้ำตาซึมกันเลยครับ เมื่อครูปอพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ
เอาตรงนั้นเรื่องมือน้องเนาะแรกๆเขาบ่อยากให้เห็นเลยเด้
ครับ
แม่หน่อยทักซื้อถุงมือให้แม่ให้น้องแน่สินะแรกๆเลยนางจะใส่ถุงมือขึ้นร้องเพลงทุกวัน
ครับ
น่าสิแบบจนมาแบบจนบอสต้องเปิดหรอ นั่นแหละคนก็เลยสงสาร
ใช่
ตอนน้องบ้านเขามามันอยู่แค่เนี้ยมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อสาวน้อยบ่แต่ซ้ำนั่น
อืม ใช่
หลังจากน้องเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเริ่มมีกล่องเริ่มมีคนมาถ่ายหนาหานปกติไม่มีนะ
อืม อืม
แล้วนางทำให้แบบ มันสดใสขึ้น
ใช่
หลายคนคงได้เห็นแล้วนะครับคลิปที่ครูปอเนี่ยได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งครูปอเนี่ยก็เผยว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาอยู่กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจากสาวน้อยก็คือสาวน้อยครับจนน้องเนี่ยทำให้สาวน้อยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองและทำให้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสดใสขึ้นนะครับทำให้วงสดใสขึ้นครั้งแรกเลยนะครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นโชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับครูปอแล้วก็แม่หน่อยเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องมือน้องนะครับว่าไม่อยากให้คนเห็นก็ยังไม่อยากเปิดเผยนะครับจะสังเกตได้ว่าช่วงแรกๆนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นโชว์ครับทุกคนน้องก็จะมีการใส่ถุงมือครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอนะครับแฟนคลับ FC เนี่ยได้เห็นมือน้องแล้วนะครับก็รู้สึกสงสารน้องนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ครับเนาะทำให้แฟนคลับเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับซึ่งพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนาะในช่วงแรกๆเลยที่ รู้จักกับอุ๋งอิ๋งเอาเป็นว่าช่วงแรกๆเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมือน้องเป็นยังไงนะครับพูดตรงๆเลยว่าอุ้มอิ้มไปสัมภาษณ์น้องวันแรกในขณะที่สัมภาษณ์ก็ยังไม่รู้ด้วยนะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะทุกคนทีเนี้ยเพื่อนอุ้มอิ้มถ่ายรูปเบื้องหลังให้ตอนที่อุ้มอิ้มเนี่ยสัมภาษณ์น้องในวันแรกนะฮะทุกคนตอนที่น้องใส่ชุดเป็นชุดนอนคิตตี้นะครับอุ้มอิ้มก็มาซูมดูว่าอ๋อ เราก็นั่นแหละครับทุกคนยิ่งรักน้องขึ้นไปอีกนะครับเขาเรียกว่ามือโชคมือหมานนะเขาเรียกว่ามือโชคมือหมานจริงๆสำหรับมือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่สตอรี่อย่างเดียวครับที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย เข้ามาสร้างปรากฏการณ์ของคำว่าหมอลำนะครับความสามารถของเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยความหมั่นฝึกฝนครับความที่ไม่ทำตัวโอ้อวดครับน้องเป็นยังไงน้องก็เป็นแบบนั้นนะทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทำให้คนหลายคนเนาะมีชีวิตชีวาครับเกิดขึ้นจากพลังของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งครับบางคนบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะแต่มาดูคลิปอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าหายในเร็ววันนะครับและมีคนใกล้ชิดอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเป็นเพื่อนคุณพ่อนะครับก็เป็นโรคมะเร็งครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอของน้องนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตกับโรคมะเร็งครับทุกคนจนทำให้มะเร็งตอนนี้ หายนะครับแล้วก็มี ถ้ากำลังใจดีครับทุกคนโรคพวกนี้เนาะมันอยู่ที่กำลังใจครับแปลว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนได้ถือว่าเป็นคนที่เนาะมีบุญบารมีสูงเอาง่ายๆครับทุกคนมาทำให้หลายคนเนี่ยหายป่วยได้ไม่ใช่ธรรมดาครับและอุ้มอิ้มคิดว่าน้องไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ผลงานเนี่ยแฟนคลับคือรอ support นะครับเห็นไหมครับทำไมผลงานอุ๋งอิ๋งถึงดังก้องไปอันดับโลก ทำไมอุ๋งอิ๋งถึง มีจุดยืนเป็นของตัวเองทำไมมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองทำไมแฟนๆรักน้องทั่วประเทศแห่ support น้องทั่วประเทศครับก็เพราะ ความสามารถน้อง story น้องนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะที่ครูปอได้พูดถึงก็คืออ่ะอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่มาเพิ่มผู้ติดตาม ให้กับแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับทุกคนจากผู้ติดตามเท่านี้กลับกลายมาเป็นอีกเท่าหนึ่งเลยนะครับเนาะก็ขนลุกนะได้ฟังครูปอ ได้พูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องเนี่ยเราก็รู้สึกขนลุกเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็ ครูปอเป็นคนทัศนคติดีเนาะจากที่อิมได้ดูบทสัมภาษณ์แล้วอ่ะเป็นคนมีทัศนคติดีมองโลกในแง่ดีนะครับมองโลกในแง่บวกนะครับอุ๋งอิ๋งถึงรักเนาะเราจะสังเกตได้ว่าเห็น เวลาน้องเนี่ยไปหาครูปอเมื่อไหร่ก็จะมีการกอดกันตลอดเลย นะครับน้อง สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในใจเนาะของพ่อพ่อแม่แม่ FC ในตอนนี้เลยแล้วก็เพลงของอุ๋งอิ๋งก็ใกล้จะปล่อยแล้วนะวันที่21นี้นะครับแฟนๆคือตอนนี้ปักหลักรอแล้ว นะครับรอ support น้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะตอนนี้นะครับทุกคนเนาะซึ่งตอนนี้เพจของแม่จินตลาพูนลาภเนี่ยก็โอ้โหกำลังแบบตีกระแสหนักมากแล้วก็โปรโมทหนักมากนะครับยังไม่เคยเห็นเพจแม่จินตลาพูนลาภโปรโมทเพลงไหนขนาดนี้นะครับก็มารอติดตามกันว่าเพลงนี้จะดังก้องไปอันดับโลกไหมแล้วจริงๆอุ้มอิ้มอยากให้ใส่ซับภาษาอังกฤษพูดน่าจะรู้แล้วแหละพี่น้ำเพชรน่าจะทราบแล้วเนาะ นะครับกับการใส่ซับภาษาอังกฤษนะฮะเพราะว่าคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมา reaction เยอะนะครับสำหรับแฟนคลับของน้องทั่วประเทศนะครับเนาะแล้วก็วันนี้ขอชื่นชมไปยังครูปอนะครับที่ออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะครูปอน่ารักมากเคยเจอตัวจริงแล้วอุ้มอิ้มน่ะเคยไปแอบใช้ครูปอถ่ายรูปกับพี่แมนมณีวันด้วย นะครับครูปอน่ารักมากครับทุกคนครูปอน่ารักมากนะครับต้องบอกแบบนี้นะเป็นคนที่ มีแต่พลังบวกให้กับน้องนะครับแล้วก็จัดโชว์ได้แบบสุดยอดจริงๆแล้วก็เป็นครู กับครูเอเนาะที่คอยแบบ บ่มเพาะต้นกล้าอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยในเรื่องของการโชว์ในเรื่องของ performance บนเวทีให้ ออกมาสู่สายตาประชาชนได้อย่างสวยงามแล้วก็สง่างามนะครับต้องขอชื่นชมครับถ้าไม่มีครูก็นักเรียนก็จะไม่มี กุนซือที่ดี ไม่มี performance ที่ดีบนเวทีนะครับ ก็ต้องยกความดีความชอบเนาะอุ๋งอิ๋งก็คือ นะยืนหนึ่งแล้วแหละ และน้องสัญญากับพ่อโจไว้นะครับ ว่าจะไม่ทิ้งวงไปไหน จะไม่ออกไปไหนโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็คือพร้อมสู้ไปกับ FC นะครับ พร้อมสู้ไปกับแฟนคลับนะครับสำหรับน้องเนาะก็ได้เผยกับให้พวกเราได้ดูกันหลาย ๆ ครั้งแล้ว กับเรื่องราวนี้นะครับ ก็อ่ะมือน้องครับ มือโชคมือหมานจริงๆนะครับต้องบอกแบบนี้มือโชคมือหมานนะครับ ใครก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนะตอนนี้เนาะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ นะแล้วก็อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้เนาะในทุกๆผลงานก็แล้วกัน แล้วก็ วันนี้มีพี่จอนนี่มือปราบเนาะเป็นผู้จัดใช่ไหมทุกคนเป็นผู้จัดหรือว่าร่วมไลฟ์สดอันนี้อุ้มอิ้มไม่แน่ใจ มีพี่จอนนี่มือปราบด้วยนะครับคิดว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหร้านแตกนะ แล้วก็คนดูเยอะแน่นๆนะสำหรับงานวันนี้ นะครับ ก็มารอติดตามกันแล้วกันเนาะสำหรับทางพี่จอนนี่มือปราบ แล้วก็ทางด้านบอสโจวันนี้ก็มีการโปรโมทเกี่ยวกับกลุ่มปิดนะใครที่อยากเข้าไปดูกลุ่มปิดก็สามารถเข้าไปดูได้ นะครับ วันนี้ที่เพจสาวน้อยทักไปทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ฝากด้วยนะพรุ่งนี้อุ้มอิ้มมีจัดรายการนะครับ ใครที่ตื่นบ่ายโมงหรือว่าใครบ่ายโมงไม่ได้ทำอะไรมาขอเพลงกันได้นะครับ ที่สถานีคนลุกทุ่ง แล้วก็ในช่วงม่วนซื่นคลื่น103นะครับก็ฝากทุกคนติดตาม ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสในช่วงอุ้มอิ้มข่าวกระแสจัดรายการด้วยกันแล้วกันนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนอีกเช่นเคย กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ